ความสดใสมาฝากให้กับทุกคนแฟนเพจฟ้าสีสวยทุกๆท่านจ้า พอดีมีโอกาสได้ไปทางอุดรธานีจ้า ก็เลยแวะเนาะจ้า แวะสวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศ งามงามพี่น้องเอ๋ย ไปเก็บรูปภาพสวยงามมาไว้ลงให้กับพี่น้องแฟนเพจฟ้าสีสวยได้เบิ่งได้ชมกันจ้า มีทุกดอกไม้ มีทุกอย่าง มีทุกแบบนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปพร้อมก็คือเสื้อผ้าเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ย สวยงามอลังการจริงๆจ้าพี่น้อง สดชื่นแจ่มใส หายเครียดจ้าพี่น้อง เวลาเฮาย่างเข้าไปตรงนี้แล้วนะคะ เห็นสีดอกไม้แล้วรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าสมองนี่โล่งมากเลยนะคะ เพราะว่ามองอะไรไปแล้วมันฮีลใจทุกอย่างพี่น้องจ๋าเนาะ ผู้ใดที่มักแบบว่าวิวธรรมชาติแบบนี้ บรรยากาศสุดฟินๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า พักผ่อนหย่อนใจสบายๆนะจ๊ะ ฮีลใจมากเลย ถ้าเจอธรรมชาติแบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง สวยมากเนาะ ถ้าผู้ใดมักแนวหวานๆแบบนี้ ละมุนละมุนนิดนึง บ่ควรพลาดนะจ๊ะ ช่วงนี้ยังไปทันเด้อจ้า อยู่ที่สวนแบงค์เบญจมาศจ้ะ สวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศ พิมพ์เข้าไปเลยจ้า อยู่ในเพจเพิ่นก็จะเด้งดึงขึ้นมา สวนดอกไม้อุดรธานีนะคะ จะขึ้นเลยเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักความสวยงามนะคะ ความหวานแหวว ละมุนละมุน ฟินฟิน ฮีลใจ อุ้ย ไปกับคนที่พิเศษ คนที่เรารักนะคะ มีคนถ่ายรูปให้ชิลๆเลย แอคไปเลยจ้า แอคไปเลย ผู้ใดสิเว้าพื้นเฮากะซ่าง ความสุขบั้นปลายชีวิตจ้ะพี่น้อง ไม่มีอะไร เอ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะคะ เท่ากับความสุขที่เรานะคะ มอบให้กับตัวเราเองค่ะพี่น้อง บ่มีไผหยิบยื่นให้เฮาเด้ ความสุขนี่ นอกจากตัวเฮาเอง ไปแบบนี้แล้วบ่แก่แน่นอนจ้ะพี่น้องนะคะ ชะลอความแก่นะจ๊ะ จะบอกให้ เพราะว่ามันฮีลใจค่ะพี่น้อง ดูซิ สวยงามไหมเนี่ยนะคะ บอกเลยว่านะ เจ๊ฟ้าไปแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ กับบรรยากาศนะคะ ไม่แดดมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย แบบว่าอยากจะโพสแบบใด อยากจะแอคท่าแบบไหน เอาไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่มีใครเห็นเรา เพราะว่าไปที่นั่นนะ มีแต่คนเขาฟินๆทั้งนั้นเลยค่ะ แบบว่าเขาแอคออกมาแบบสุดๆไปเลยค่ะ ไม่มีใครอายใครเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่ว่าใครจะได้ภาพมาเยอะมาน้อยมามากแค่ไหน นี่แหละจ้ะพี่น้อง ให้สุดคุ้มกับการเข้ารับชมพี่น้องเอ๋ย ค่าเข้าชมนี่ 50 บาทนะคะ แล้วก็กาแฟอีกสิ เจ๊ฟ้าก็เหนื่อยก็กินกาแฟ แต่ลืมว่าถือแก้ว